สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com วันนี้เป็นหน้าที่ของน้องแบงค์สวัสดีน้องแบงค์
สวัสดีครับ
วันนี้มาปิดท้ายเมื่อวานนี้เป็นเจ๊หวี
ครับผม
นะครับวันนี้เป็นน้องแบงค์วันนี้เรื่องจากเมลอะไรยังไงสิ
ครับเรื่องจากคุณหน่อยครับชื่อเรื่องดอกไม้แต่ปางก่อนครับ
ครับ ดอกไม้แต่ปางก่อน
ครับ
เฮ้ยเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
เรื่องนี้ย้อนไปเมื่อประมาณ35ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
คุณหน่อยเนี่ยก็รับฟังมาจากคุณแม่อีกทีหนึ่ง
อืม
สมัยนั้นคือคุณแม่เนี่ยยังพักอยู่ที่เชียงใหม่
ครับ
ก่อนจะตั้งท้องอ่ะมีคืนหนึ่งคุณแม่ฝันว่า มีคนอ่ะเอาดอกไม้มาให้สองดอก
อืม
ดอกหนึ่งคือดอกพิกุล อีกดอกคือดอกพุทธรักษา
ครับ
คุณแม่ในฝันนะคุณแม่ก็รับไว้ไม่ได้พูดอะไรแค่รู้สึกว่ามันสวยและหอมมาก
อืม
จนผ่านไปสักพักอะปรากฏว่าคุณแม่ท้อง
ครับ
พอไปหาหมอเนี่ยก็ หมอก็บอกว่าได้เด็กแฝดนะ
อืม
จนผ่านไปคลอดออกมาก็เป็นคุณหน่อยเนี่ยกับพี่ชื่อว่าพี่หนิง
ครับ
เป็นแฝดชายทั้งคู่ จนถึงประมาณ6 เดือนอ่ะคุณแม่ก็ฝันอีกรอบ
ครับ
ฝันถึงคนนั้นแหละที่เอาดอกไม้มาให้อ่ะ
อืม
ทีเนี้ยคนนั้นเขาขอคืนดอกหนึ่ง
ครับ
โดยให้คุณแม่เลือกว่าจะคืนดอกอะไร
เออ
ในฝันนะคุณแม่ก็ ไม่อยากคืนไม่คืนได้ไหมชอบทั้งสองดอกเลยแต่คนนั้นเขาก็ยืนยันว่าต้องคืนให้ได้
เออ เออ เออ
ในฝันคุณแม่อ่ะคืนดอกพิกุลไปแล้วกัน
ครับ
ตื่นมาคุณแม่รู้สึกไม่ดีเลย
อืม
ก็ไปปรึกษากับคุณยาย ทีเนี้ยก็ไปหาหมอดู
ครับ
เล่าเรื่องให้ฟัง ต่างๆจนหมอดูเขาก็ ทักว่ามีคนหนึ่งอ่ะต้องไปนะเขาทำบุญมาแค่นี้
อืม อืม
ทำอะไรไม่ได้หรอก ทั้งคุณแม่และคุณยายเขาไม่อยากเสียลูกไป
ครับ
ทีนี้ก็ไปหาพระอาจารย์ท่านหนึ่งเป็นเหมือนมีของอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ พระอาจารย์ท่านก็ทักว่า อาตมาช่วยอะไรไม่ได้หรอก
อืม
เขาทำบุญมาแค่นี้
ครับ
คุณแม่คุณหน่อยก็เสียใจมากก็ทำอะไรไม่ได้แต่พระอาจารย์ท่านอะทักว่า อีกคนอะ คนที่ไปเขา รอรับบุญอีกคนอยู่นะ
อืม
ชาติเนี้ยเขาอาจจะได้กลับมาเจอกันอีก
ครับ
คุณแม่เลือกแล้วใช่ไหมว่าจะให้คนไหนไป
เออ
ก็อ่ะทำอะไรไม่ได้ละ ก็ได้แต่คิดในแง่ดีว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก
ครับ
จน คุณหน่อยกับ พี่เนี่ยคุณหนิงอายุประมาณ6 เดือน
ครับ
อยู่ดีคุณพี่อ่ะคนพี่ก็ป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ
อืม
ทีนี้ก็ไปพักที่โรงพยาบาลอยู่สักพักหนึ่ง
ครับ
ก็ช่วงนั้นก็ทำอะไรไม่ได้โทรหาคุณพ่อ คุณพ่อพอมาถึงอ่ะก็ทราบข่าวว่า
อืม
คนพี่คุณหนิงเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
ทุกคนในบ้านตัดสินใจกันที่จะไม่เล่าเรื่องนี้ให้คุณหน่อยฟังเพราะกลัวคุณหน่อยจะเสียใจ
อา
ก็ได้แต่คิดว่า อาจจะได้แค่ทำบุญไปให้พี่หนิงอย่างเดียว
ครับ
จนเวลาผ่านไปถึงประมาณ 3-4 ขวบนี่แหละ
อืม
คุณแม่คุณหน่อยกับคุณยายเนี่ยจะไปทำบุญโดยพาคุณหน่อยไปด้วย
ครับ
พระอาจารย์ท่านนั้นอ่ะพอเห็นคุณหน่อยก็ทักว่า นี่คนน้องใช่หรือเปล่า
อืม
อีกคนน่ะมาด้วยนะเขารอรับบุญอยู่
ครับ
พระอาจารย์ท่านก็ทักว่า ตั้งแต่คนพี่เสียไปอ่ะ คุณหน่อยจะเหมือน มีคนคุ้มครองอยู่ตลอดเวลา
อา
พอดวงตกอ่ะก็จะมีคนคอยช่วยไว้เสมอ
ครับ
จนเวลาผ่านไปอีกสักพักหนึ่งอ่ะเป็นช่วงที่คุณหน่อยเริ่มพูดคุยเริ่มจะอะไรได้ละ
อืม
วันนั้นน่ะคุณแม่คุณหน่อยเห็นคุณหน่อยเล่นอะไรไม่รู้อยู่หน้ากระจกคนเดียว
ครับ
ก็ถามว่าหน่อยเล่นกับใครลูก
อืม
คุณหน่อยบอกว่าเล่นกับตัวเอง คุณหน่อยบอกตอนนั้นน่ะจำได้ว่าเล่นอยู่หน้ากระจก
ครับ
รู้สึกเหมือนเห็นตัวเองอ่ะอยู่ตรงนั้น4 คน
เออ
ก็เล่นอะไรกันคุณยายอ่ะพอเห็นอย่างนั้นแล้ว ได้ยินคุณแม่ทางนี้ก็พอจะ จับใจความได้ว่าคงเล่นกับคนพี่นั่นแหละ
ครับ
ก็พูดเลยว่าเล่นกันดีๆนะอย่าทะเลาะกัน
อืม
ทุกคนในบ้านพอได้ยินกันนะก็ตกใจก็เห็นคุณหน่อยเล่นอยู่คนเดียวทำไมทักอย่างนั้นไป
ครับ
จนเวลาผ่านไปจนคุณหน่อยเนี่ยอายุประมาณ18 ปีได้แล้ว
ครับ
วันนั้นคุณหน่อยกับเพื่อนจะไปเตะฟุตบอลกัน ตอน 2 ทุ่มก็ขับมอไซค์ไป
อืม
โดยคุณหน่อยเป็นคนซ้อน อยู่ดีคืนวันนั้นอะฝนตก
ครับ
รถมอไซค์เกิดอุบัติเหตุคว่ำคุณหน่อยบอกเหตุการณ์สุดท้ายที่จำได้คือเหมือนได้ยินเสียง
อืมอืม
เป็นเสียงผู้ชายทักขึ้นมา
เออ
ลุกขึ้นลุกขึ้น
เออเออ
หน่อยลุกขึ้น
ครับ
ก่อนจะสลบไป ตื่นมาอีกทีคืออยู่โรงพยาบาลแล้ว สภาพคุณหน่อยคือ ไม่เป็นอะไรเลยไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนแต่เพื่อนอีกคนคือขาหักซี่โครงร้าวอะไรต่างๆนานา
ครับ ครับ อืม
จนตอนนั้นอะที่บ้านก็ยังไม่พูดนะว่าแบบ คุณหน่อยอะมีพี่คอยคุ้มครองอยู่
ครับ
จนมาพูดอีกทีคือตอนคุณหน่อยอายุ25 เป็นเบญจเพส
อืม
คุณหน่อยตัดสินใจที่จะไปบวช
ครับ
ตอนนั้นอ่ะคุณแม่กับคุณยายก็เริ่มเล่าเรื่องว่า เออมีพี่นะพอไปบวชอ่ะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาด้วย
อืม
คุณหน่อยพอได้ยินตอนนั้นยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
ครับ
จนเห็นใบสุติบัตรเนี่ย ก็เริ่มเชื่อและประติดประต่อเรื่องราวแต่ก่อนขึ้นมาได้
ครับ ครับ
ก็ไปบวชจนสึก ทีเนี้ยจะสมัครงานหนึ่งเป็นงานราชการ
อา
ก็ตั้งจิตคิดว่า พี่ช่วยหน่อยถ้า ผมอยากติด ได้งานนี้มาก
ครับ
จนประกาศรายชื่อออกมาชื่อคุณหน่อยเนี่ยอยู่อันดับแรกเลย
อืม
ในคืนเดียวกันอ่ะคุณหน่อยฝันเห็นผู้ชายคนหนึ่ง
ครับ
คุณหน่อยทักไปว่าใช่พี่หรือเปล่า
อืม
ไอ้ผู้ชายนั้นก็ตอบว่าใช่
อืม
เนี่ยที่ขอมาทำให้แล้วนะ
ครับ
วันหลังอ่ะทำให้พี่บ้าง
เออ
คุณหน่อยก็ยังงงๆอยู่ว่าจะทำอะไรไปให้ได้บ้าง
ครับ
จนเวลาผ่านไปอีกประมาณ4 ปีตอนนั้นคุณหน่อยมีแฟนละอายุ 29จะแต่งงาน
ครับ ครับ
แฟนคุณหน่อยเนี่ยตั้งท้อง แล้วก็ฝัน ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอะเอาดอกพิกุลมาให้
อืม
คุณหน่อยยังไม่เคยเล่าเรื่องแฝดพี่ให้แฟนได้ฟังนะ
ครับ
อยู่ดีแฟนก็เอาเรื่องเนี้ยมาเล่าคุณหน่อยก็ถามว่า
อ่า
ผู้ชายคนนั้นน่ะหน้าตาเป็นยังไงบ้าง
อ่า
แฟนก็ตอบว่าหน้าตาเหมือนคุณหน่อยเลยแต่รู้สึกได้ว่าไม่ใช่คนเดียวกันนะ
อ่า ครับ
พอคุณหน่อยได้ยินเรื่องเนี้ยก็เอาไปเล่าให้แม่และยายฟัง
ครับ
ทั้งสองคนอ่ะก็คงคิดว่าคงเป็นแฝดพี่แหละที่จะกลับมาเกิดเป็นลูกคุณหน่อย
อืม อืม
เรื่องก็ประมาณนี้ฮะ
แล้วคือหมายถึงว่าตัวของคุณหน่อยก็ คลอด
ยังฮะเขายังไม่คลอดแฟนเขายังไม่คลอดเขาพิมพ์เรื่องมาให้
เออ
ฟังก่อน
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าจากที่พี่เขาบอกว่าเอ้ยเนี่ยทำให้แล้วนะสิ่งที่ขอ
อืม
ต่อไปอ่ะทำให้พี่บ้างนะ
ครับ
น่าจะเป็นเรื่องนี้ คือตัวพี่เขาน่าจะมาเกิด
ครับ
ในครอบครัวเนี้ยครอบครัวของคุณหน่อยอ่ะก็มีสิทธิ์เป็นไปได้แสดงว่าครอบครัวนี้เขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่าง
ครับผม
คุ้มครองอยู่นะบางคนเนี่ยพยายามอยากจะมีลูกแทบตายทำยังไงก็ไม่มีทำทางวิทยาศาสตร์ทำทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่มี
ครับ
ผลสุดท้ายที่พึ่งสุดท้ายก็คือการไปขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บลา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 ที่ไหนก็แล้วแต่
อ่า
นะครับแล้วก็ อยู่ๆก็มี น้องขึ้นมา
มีเฉยเลย
จากอะไรก็ไม่รู้แต่เรื่องนี้ดูเหมือนว่าตอนที่เขาให้คุณแม่ของคุณหน่อยมา
ครับ ครับ
แล้วสักพักหนึ่งขอกลับอ่ะ
อ่า
มันก็พูดยากนะว่าจริงๆแล้วการไปขอ ลูกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเรามองในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ไปเลยนะ
ครับ
ท่านให้ แล้ววันหนึ่งเกิด ท่านอยากได้คืนอ่ะ มันจะทำยังไงอ่ะจะปฏิเสธยังไงอ่ะ
ก็ ทำอะไรไม่ได้เลยพี่
นะครับเรื่องพวกนี้ก็ อยู่ที่บุญทำกรรมแต่ง
อ่า
บุญภาวาสนากรรมของแต่ละคนก็แล้วกัน
ครับ
นะครับอ่ะขอบคุณด้วยฮะที่ส่งเรื่องเข้ามาที่อีเมลของรายการที่ theghostradiothailand@gmail.com อย่างที่บอกว่าเผื่อคุณผู้ชมคุณผู้ฟังท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกในการโทรศัพท์มาเล่าแบบสดๆหน้าไมค์ก็ใช้วิธีการแบบนี้ก็ได้ทั้งเจ๊หวีแล้วก็น้องแบงค์นะฮะสลับสับเปลี่ยนกันคนละ1วัน
ครับผม
หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com สวัสดีครับ